สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ New Pajerosport นะครับ เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้า วันนี้นะฮะงานค่อนข้างเยอะนะครับเสร็จค่ำเลยนะฮะก็จะมีนี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดที่ด้านหน้าคนขับครับ เมื่อเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่นะจะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เมื่อเรากดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าฝาท้ายไฟฟ้าจะเปิดขึ้นมานะครับ การเก็บงานนะครับนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะเราติดตั้งด้วยช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์ในการติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้ารุ่นนี้มากกว่า 1,000 คันนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ ปิดเปิดที่ด้านหลังสวิตช์ตรงรุ่นด้วยนะครับ ไม่เจาะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็นระบบกลอนดูดบนนะครับ แบบนี้ปิดนิ่มเงียบนะครับ แล้วก็เปิดที่ฝาท้ายเดิมของรถได้ครับและยังสั่งเปิดได้ด้วยรีโมทนะครับ สั่งปิดด้วยรีโมทนะครับ พร้อมกับ test ระบบกันหนีบ โอเค และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้กับระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะฮะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดนะครับ นี่ตอนนี้เราเตะปิดไปแล้วนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวลองเตะเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ล็อกรถด้วยนะครับ มีกุญแจรถนะครับ ระบบ keyless เดิมนะครับ นี่ปลดล็อกเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ หากใครนะฮะสนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับ หรือว่าร้านฝาท้ายฟ้า P2M Auto Shop ก็ได้นะครับ ร้านเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ